เมืองในฝันกับกระรอกนำทาง นั่งเมืองวหาบุรีเมืองลอยฟ้าที่สวยงามเอวา เด็กหญิงผู้กล้าหาญอาศัยอยู่กับคุณยายของเธอวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเล่นซ่อนหากับเพื่อนในสวนดอกไม้ เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเอวาเดินตามเสียงนั้นไป จนพบกับกระรอกน้อยตัวหนึ่ง มันมีดวงตาสีฟ้าใสและขนสีน้ำตาลอ่อนนุ่ม กระรอกน้อยกระโดดลงจากต้นไม้และพูดว่า สวัสดีเอวาฉันชื่อนัทตี้ ฉันจะนำทางเธอไปสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้น เอวารู้สึกประหลาดใจมากที่ได้ยินกระรอกพูดได้ เธอถามนัทตี้ว่าการผจญภัยอะไรหรอนัทตี้ นัทตี้ตอบว่า มีเพียงเธอเท่านั้นที่จะช่วยกอบกู้เมืองวหาบุรีได้ เพราะมีปีศาจร้ายชื่อว่ามืดมนกำลังวางแผนที่จะทำให้เมืองนี้จมลงสู่พื้นดิน เธอต้องรวบรวมผลึกวิเศษทั้งสามเพื่อหยุดยั้งเขา อวารู้สึกตื่นเต้นและตัดสินใจที่จะช่วยเมืองของเธอ เธอจับมือกับนัทตี้และเริ่มออกเดินทาง การผจญภัยครั้งแรกของอวาและนัตตี้คือการเดินทางไปยัง ป่าแห่งเสียงเพลงที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับต้นไม้ร้องเพลงที่คอยส่งเสียงดังรบกวน พวกเขาจึงต้องใช้ความสามารถในการฟังเพลงของเอวาเพื่อกล่อมให้ต้นไม้หลับไหลเอวาเริ่มฮัมเพลงเบาๆและค่อยๆ เพิ่มระดับเสียงเสียงเพลงของเธอไพเราะจนต้นไม้เริ่มเคลิ้มหลับไป เมื่อต้นไม้หลับลงพวกเขาก็สามารถเดินผ่านไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากผ่านป่าแห่งเสียงเพลง พวกเขาเดินทางต่อไปยังทะเลสาบแห่งกระจกที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเงาสะท้อน ที่พยายามจะหลอกล่อให้พวกเขาหลงทาง นัตตี้แนะนำให้เอวาใช้สติญญาของเธอ เพื่อแยกแยะความจริงจากภาพลวงตาเอวาหลับตาลงและใช้ความรู้สึกของเธอสัมผัสกับความจริง เธอสามารถมองเห็นทางที่ถูกต้องและนำทางนัตตี้ผ่านทะเลสาบไปได้อย่างปลอดภัย การผจญภัยครั้งสุดท้ายของอวาและนัตตี้คือการเดินทางไปยังถ้ำแห่งกาลเวลาที่นั่น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์แห่งเวลาที่คอยปกป้องผลึกวิเศษ ผู้พิทักษ์แห่งเวลาได้ท้าทายให้อวาตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองวหาบุรีอวาใช้ความรู้ที่เธอได้เรียนรู้จากคุณยายตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง ผู้พิทักษ์แห่งเวลาประทับใจในความรู้และความกล้าหาญของเธอ จึงมอบผลึกวิเศษให้ เอวาและนัตตี้รวบรวมผลึกวิเศษทั้งสามได้สำเร็จ พวกเขารีบกลับไปยังใจกลางเมืองวหาบุรีที่นั่น พวกเขาได้พบกับปีศาจร้ายมืดมนกำลังร่ายเวทมนต์ชั่วร้ายเพื่อทำให้เมืองจมลง อวารีบนำผลึกวิเศษทั้งสามมารวมกันเกิดพลังวิเศษที่ส่องสว่างจ้า พลังวิเศษนั้นได้ขับไล่ปีศาจร้ายมืดมนออกไปจากเมืองวหาบุรี เมื่อปีศาจร้ายมืดมนถูกขับไล่ไป เมืองวหาบุรีก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวเมืองต่างพากันออกมาแสดงความยินดีกับเอวาและนัตตี้ พวกเขาขอบคุณเอวาที่ช่วยกอบกู้เมืองของพวกเขาเอวายิ้มอย่างมีความสุข เธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น เอวายังคงเป็นเพื่อนสนิทนัตตี้ พวกเขาออกผจญภัยไปด้วยกันเสมอเอวาได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญสติปัญญา และความรู้สามารถช่วยให้เธอเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ เอวาเติบโตขึ้นเป็นเด็กหญิงที่แข็งแกร่งและฉลาด เธอเป็นที่รักของทุกคนในเมืองวหาบุรี วันหนึ่งอวาและนัทตี้ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อคีรี คีรีเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง อวาและนัทตี้รู้สึกสงสารคีรี พวกเขาจึงชวนคีรีมาอยู่ด้วยกัน คีรีรู้สึกดีใจมากที่มีเพื่อนใหม่เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายจากอวาและนัทตี้ พวกเขาสามคนกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน อวานัตตี้และคีรีช่วยกันดูแลเมืองวหาบุรี พวกเขาปลูกดอกไม้ร้องเพลง และช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาทำให้เมืองวหาบุรีเป็นสถานที่ที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ทุกคนในเมืองต่างรักและเคารพพวกเขาทั้งสาม วันหนึ่งขณะที่เอวานัตตี้และคีรีกำลังเล่นกันอยู่นั้น พวกเขาได้พบกับประตูมิติที่เปิดออกสู่โลกภายนอก พวกเขาสงสัยว่าประตูนี้จะพาพวกเขาไปที่ไหน พวกเขาตัดสินใจที่จะก้าวเข้าไปในประตูมิติ เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในประตูมิติ พวกเขาได้พบกับโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด พวกเขาได้พบกับนางฟ้าและและมังกร พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมายจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ พวกเขาได้เห็นโลกที่กว้างใหญ่และสวยงาม หลังจากผจญภัยในโลกใหม่แล้วเอวานัตตี้และคีรี ตัดสินใจที่จะกลับไปยังเมืองหาบุรี พวกเขานำความรู้และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาช่วยพัฒนาเมืองของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้น พวกเขากลายเป็นฮีโร่ของเมืองวหาบุรี และเป็นที่รักของทุกคนตลอดไป และแล้วเรื่องราวของเอวานัตตี้และคีรี ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาในเมืองวหาบุรี เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคน กล้าที่จะออกผจญภัยและช่วยเหลือผู้อื่น เพราะทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้